โทรไปหาข้อยเด้อว่าซั้นดอกบอกเพิ่นน่ะ เพิ่นผัดบ่โทรมาหาเพิ่นผัดเอาคนไปฟันเลย ไปฟันแล้วจั่งค่อยมาบอกป้าเดือนว่าเขาสิเอาพันหนึ่งว่าซั้นว่า ป้าเดือนเลยว่า อย่าให้เขาจุดเด้อเพราะว่าป่าอ้อยอั่นมันอยู่ข้างข้างมันสิไปไหม้เดะว่าซั้นดอกว่า ให้เขาเรียงเป็นระเป็นกองไว้ดีดีบ่ต้องไปจุดเด้อไปจุดบ่ได้เพราะว่าอ้อยอยู่ข้างข้างมัน ฝั่งทางพี้มันเป็นอ้อยของอั่น อั่น อือ เขาเจ้าเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เอ่ยชื่อดอก อั่นเขาเจ้าฝั่งทางพี้ก็แม่น บัดนี้ก็ไปจ้างเขาฟัน ตอนที่ อั่น อั่นเว้าไว้นั่น เพิ่นบ่โทรมาเพิ่นเพิ่นเอาไปฟันแล้วเพิ่นค่อยมาบอก ว่าอั่นนั่นฟันฟันแล้วเพิ่นเขาสิเอาพันหนึ่งว่าซั้น บ่โทรมาบอกป้าเดือนก่อนว่าอั่น อั่นเขาสิมาฟันไร่อั่น เขาสิเอาพันหนึ่งสิให้เขาฟันบ่ก็บ่ว่าอันนี้เขาฟันแล้วจั่งค่อยมาบอกป้าเดือนว่าเขาสิเอาพันหนึ่งพะนะ เจ้าของไร่ก็ดาย ป้าเดือนซื้อนำเขาเจ้าซื้อนำเจ้าของไร่เขาเจ้า อันนี้ไร่ไร่ป้าเดือนมันเลยรกอันนี้ซื้อไว้แล้วป้าเดือนบ่ได้ไปเฮ็ดจักเที่ย ปล่อยไว้รกหลาย เขาเจ้าเห็นมันรกหลายก็คนก็เอาไปถิ้มขยะใส่ ตอนนั้นป้าเดือนไปไร่ป้าเดือนก็ไปไลฟ์สดอยู่ไร่อยู่ดอกคันเปิดเบิ่งไลฟ์ป้าเดือนก็สิเห็นอยู่ ไลฟ์ไลฟ์สดเทิงเฮ็ดคลิปเทิงไลฟ์สดน่ะ คลิปป้าเดือนก็เฮ็ด ป้าเดือนก็เลยบอกว่าคัน คันคันนั้นคันมีคนอยากมาฟันก็ถามเขาเด้อว่าเขาสิเอาเท่าใดก็โทรหาข้อยก็บอกว่าจั่งซี้อยู่ บัดเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่โทรหาเขาเจ้าแล้วเอาคนไปฟันเลยซั้นเดะ เอาไปฟันแล้วเขาเจ้าเลยบอกว่าเอาพันหนึ่งว่าซั้น ป้าเดือนก็เลยบ่จักคำสิเว้าป้าเดือนก็เลยว่าเออฟันก็ฟันโลดว่าแต่อย่าไปจูดเด้อว่าซั้นดอก ไปจูดบ่ได้เดะไร่ไร่เขาเจ้ามันอยู่อั่นติดกันเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดอ้อย ย้านไฟมันลามมันสิยาก เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้ไปนั่นเขาบ่โทรมาบอกก่อน คันว่าอั่นคนสิมาอั่น อันนั้นเขาสิเอาเท่านั้นเท่านี้เลาก็บ่โทรมาบอกเลาก็เอาคนไปฟันก่อนแล้วจั่งค่อยมาบอกป้าเดือนว่าเขาเอาพันหนึ่งพะนะป้าเดือนก็สิลงไปซั้นเดะ สิ้นเดือนนี่ล่ะป้าเดือนสิลงไปเบิ่ง เอาลูกลงไปนำ สิเอาลูกชายไปอยู่หั้น เอาลูกชายไปอยู่หั้นนำ สิลงไปเบิ่งก่อน สวัสดีค่ะลุงโหมดขอบคุณหลายๆเด้อ love see ลุงโหมดขอบคุณหลายๆเด้อลุงโหมด ให้มีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังใจให้น้องนุ่งก็ได้ ข้อยละเมื่อยเมื่อยมื้อนี้ข้อยเมื่อยข้อยอิดล้า ทางบ้านข้อยก็ป่วนปั่น มีแต่เรื่องแต่ราวหลายข้อยละ หน่ายห่าเที่ย สวัสดีค่ะลุงโมด ขอบคุณลุงโหมดเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ เปิดไลฟ์ยามใดก็มายามนั้น มีผู้ <laughs> เพิ่นมาถามว่าป๊าดเจ้าขึ้นไลฟ์แต่โดนโดนเจ้าบ่ทันผ่านติพะนะ แม่นอยู่ช่องที่เพิ่นเข้ามาหามื้อนั้นบ่ทันผ่านการมันโทรมาดู๋นี่ล่ะ ข้อยบ่รับข้อยบ่เฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นเลยข้อยปล่อยให้เขาจุดเอง ของเพราะว่าข้อยเคยโดนหลอกลวงหลายเที่ยแล้ว โทรเอาโทรเอายังว่าข้อยก็นายคือหยังนี่แหม ข้อยละนายนายนี่โทรมาอีกแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวข้อยสิลงอั่นไลฟ์จักคราวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยสิลงไลฟ์จักคราวก่อนบ่ มาโทรเข้ามือถือข้อยดู๋คักดู๋แหน่ให้ เดี๋ยวข้อยสิอั่นอั่นลงไลฟ์จักคราวก่อน ขอบคุณหลายๆเด้ออั่นสาวลูซี่ขอบคุณลุงโหมดเด้อขอบคุณลุงโหมด ขอบคุณลุงโหมดแล้วก็ขอบคุณอั่น ผู้ใดอีกน้อนี่เนาะ ขอบคุณอั่นสาวลูซี่ ขอบคุณคุณอั่นร้านทำผมเด้อขอบคุณร้านทำผมขอบคุณอั่น My friend My friend เมเมลี่เมซี่หรือเมลี่เนาะลืมชื่อเพิ่นอีกละ เมซี่เออเมซี่ขอบคุณคุณเมซี่เด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณคุณเมซี่เด้อ เดี๋ยวอั่นสิขออนุญาตลงไลฟ์เด้อขอบคุณพลังบวกขอบคุณพลังเงียบขอบคุณสายดันขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ขอบคุณ